สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ นี่ฮะ ยามเย็นดูดิฮะ ซีกตะวันออก มามืดตึบตะกี้ฟ้าแรงตกใจเลยครับ มานี่แดดแป๊ดเลยครับ นนฟ้ามืดเลยครับ แถว จันทร์ระยองตราด ปกแดงแถวโน้นฮะมืดตึบเลยฮะดูนะฮะมาทางนี้ฮะ พระอาทิตย์ นี่ครับ แดดแรงจ้าทางนี้ทางตะวันตกแดดแรง ทางตะวันออก นู่นฮะ ฟ้าร้องคึงคึงเลยครับ นี่ครับ แถวนี้ก็โล่งหมดแล้วฮะ ดำปีเลยฮะ ตกแถวนู่นเนี่ยจันทร์ระยองแถวปกแดงนะว่ามืดตึ๊บไปหมด นี่แถวนี้ก็โล่งหมดแล้วครับ แถวนี้ใสแถวโน้นเนี่ย เมฆดำปิดปีเลยฮะ ทางนี้ก็พอดีพระอาทิตย์กำลังจะตกห้าโมงกว่า นี่ครับ แสบตาเลยครับสวยงาม ตามท้องเรื่องนี่ครับ ดำไปหมดแล้วครับ ยามเย็น ฟ้าร้องคึงคึงเลยครับ อืม ฟ้าแรงครับ ตกแถวนู้นนะฮะมองหาทางแล้วนะครับ มันดำแล้วเกินนี่แล้วเกินนะ มาทางวันตกนี่แดดแจ๊ดท้องฟ้าใส มาทางนี้ก็ มืด มานี้ก็โปร่งใสดีครับ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วปีนี้ ร้อน นี่ครับมืดตึ๊บ ฟ้าแรง พี่ได้ยินเสียงกันไหมครับนะเข้าไปดูเข้าไปชมฝากช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ นะครับผม เนี่ย ยามเย็นนะฮะ เนี่ยมืดเลยครับ มืดไปหมดเลยครับ โปร่งใสใสเลยครับนี่ฮะ ร้านพรชัยหมูกระทะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ นะโทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าห้า เจ็ดสอง ศูนย์เก้าห้าหกเก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหก ศูนย์เก้าหนึ่งสี่สี่สอง แปดเก้าสามเก้าโทรได้เลยครับบริการฟรีครับ ใครหิวใคร อยากหมูกระทะก็เชิญเลยนะครับเนี่ยครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย